สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาลองเจาะลึกเรื่องความอ้วนกันนะคะ จากข้อมูลที่ได้มาเนี่ยดูเหมือนว่ามันจะซับซ้อนกว่าแค่ กินน้อยลงออกกำลังกายมากขึ้นเยอะเลยนะคะ มันมีเรื่องชีวเคมีเข้ามาเกี่ยวด้วย แล้วก็เรื่องสิ่งแวดล้อมอีก น่าสนใจมากค่ะ
ใช่ครับ คือข้อมูลมันชี้ไปทางนั้นเลยครับว่าความอ้วนเนี่ยมันมีความสัมพันธ์กับชีวเคมีในร่างกายเราโดยเฉพาะเลยบทบาทของฮอร์โมนอินซูลิน มันไม่ใช่แค่เรื่องพฤติกรรมหรือว่าความตั้งใจอย่างเดียวนะครับ อินซูลินที่มันสูงขึ้นเนี่ยอาจจะส่งผลต่อความอยากอาหารเราได้ หรือแม้แต่ทำให้เรารู้สึกไม่อยากขยับตัวเฉยๆลงอะไรแบบนั้นด้วยครับ แล้วก็ที่สำคัญอีกอย่างคือตำแหน่งที่ไขมันมันไปสะสมในร่างกายเราเนี่ยก็มีผลต่อสุขภาพต่างกันมากๆเลยครับ
โห น่าสนใจมากเลยค่ะ งั้นเรามาลองดูกันเลยดีกว่าว่า ไขมันแต่ละแบบที่ว่าเนี่ยมันเป็นยังไงกันแน่ แล้วแบบไหนที่มันส่งผลเสียจริง ๆ ปัจจัยเบื้องหลังมันคืออะไรคะ เริ่มจากอันแรกกันเลย ไขมันที่อยู่ใต้ผิวหนังที่เราเห็นเห็นกันตามสะโพก ต้นขาอะไรแบบนี้ค่ะ อันนี้ถือว่าอันตรายไหมคะ
อันสำรองแหละครับ โดยทั่วไปแล้วเนี่ยมันไม่ได้ส่งผลเสียร้ายแรงอะไรกับระบบเผาผลาญเราโดยตรงเท่าไหร่
อืม
ร่างกายเราอาจจะมีไขมันแบบนี้ได้สัก 10 กิโลกรัม ประมาณนั้นนะครับ โดยที่ระบบเผาผลาญข้างในก็ยังทำงานได้ค่อนข้างปกติอยู่ อันนี้แหละครับที่เขาเรียกว่าภาวะอ้วนแต่แข็งแรง metabolically healthy obesity นะครับ
อ๋อ ค่ะค่ะ
แต่ว่าภาวะแบบนี้ก็เจอได้แค่ประมาณสัก 10-15%ของคนอ้วนทั้งหมดเท่านั้นเองนะครับ แล้วมันก็ขึ้นอยู่กับจำนวนเซลล์ไขมันตั้งต้น ที่แต่ละคนมีมาตั้งแต่เด็กๆด้วยครับ ประมาณ 2 ขวบเงี้ยครับ
อ๋อ แปลว่าที่เราเห็นรูปร่างภายนอกหรือน้ำหนักตัวเนี่ย อาจจะไม่ได้บอกเรื่องสุขภาพข้างในทั้งหมดเสมอไปนะคะ แล้วไขมันที่ถือว่าอันตรายจริง ๆ ที่เราควรจะกังวลเนี่ยคือแบบไหนเหรอคะ
ครับ ตัวที่อันตรายจริงๆเนี่ยคือไขมันที่มันสะสมผิดที่ผิดทางครับ หมายถึงไขมันที่มันดันไปเกาะอยู่ตามอวัยวะภายในช่องท้องเรา ที่เราเรียกว่าไขมันในช่องท้อง visceral fat แล้วก็อีกตัวคือไขมันที่ไปพอกหรือไปสะสมในตับ ที่เรียกว่าไขมันพอกตับ liver fat ครับ ไขมันกลุ่มนี้แหละครับที่เรียกรวมๆว่าไขมันผิดที่ ectopic fat เนี่ยอันตรายกว่ามากๆใช่ครับ
อันตรายกว่ามาก
แม้ว่าปริมาณมันจะดูน้อยนิดเดียวนะครับ อย่างไขมันในช่องท้องเนี่ยแค่สัก 1.5 ถึง 2.5 กิโลกรัม หรือว่าไขมันพอกตับแค่ไม่ถึงครึ่งกิโลดีด้วยซ้ำ แค่นี้ก็สามารถไปก่อกวนระบบเผาผลาญเราได้รุนแรงมากๆแล้วครับ
โห ทำไมปริมาณน้อยๆ แค่นั้นถึงส่งผลเสียได้รุนแรงขนาดนั้นล่ะคะ
เป็นเพราะว่าไอสารอักเสบที่มันหลั่งออกมาจากไขมันในช่องท้องกับไขมันพอกตับพวกนี้นะครับ มันจะถูกส่งตรงเข้าตับเลย ผ่านระบบหลอดเลือดพิเศษที่เรียกว่า portal circulation ซึ่งระบบนี้มันเล็กกว่าระบบไหลเวียนเลือดทั่วร่างกายเราเยอะ
อ๋อ ค่ะ
พอระบบมันเล็ก เลือดมันน้อย ความเข้มข้นของสารอักเสบที่เข้าไปในตับเนี่ย มันก็เลยสูงปรี๊ดเลยครับ มันก็เลยส่งผลกระทบต่อตับ แล้วก็ต่อระบบเผาผลาญเราได้เร็วกว่า แรงกว่าพวกไขมันใต้ผิวหนังเยอะเลยครับ
ฟังดูน่ากลัวเหมือนกันนะคะ เพราะมันซ่อนอยู่ข้างใน เรามองไม่เห็นด้วยตาเปล่า แต่กลับส่งผลเสียรุนแรงกว่า แล้วอะไรเป็นตัวกระตุ้นให้เกิดไขมันอันตรายพวกนี้ขึ้นมาคะ
ปัจจัยหลักๆ เลยนะครับ ที่ข้อมูลเขาชี้มาก็คือ 1. ความเครียดเรื้อรังครับ อันนี้มันจะไปส่งผลกับฮอร์โมนคอร์ติซอลทำให้ร่างกายเราสะสมไขมันในช่องท้องมากขึ้น
ความเครียดนี่เอง
ใช่ครับ ส่วนไขมันพอกตับเนี่ยตัวการสำคัญเลยก็คือน้ำตาล โดยเฉพาะน้ำตาลฟรุกโตส
ฟรุกโตสที่อยู่ในน้ำตาลทรายน้ำเชื่อมอะไรพวกนั้นใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ น้ำตาลทราย น้ำเชื่อมข้าวโพดหวานหวาน HFCS พวกนี้แหละ แล้วก็รวมถึงแอลกอฮอล์ด้วยครับ สารพวกนี้มันจะเข้าไปรบกวนการทำงานของไมโตคอนเดรียในเซลล์ตับ
ไมโตคอนเดรียที่เป็นเหมือนโรงไฟฟ้าของเซลล์
ใช่เลยครับ พอมันทำงานได้ไม่ดี พลังงานส่วนเกินที่เรากินเข้าไป มันก็เลยถูกเปลี่ยนไปเป็นไขมัน แล้วก็เอาไปเก็บไว้ในตับแทนที่จะเผาผลาญทิ้งไปครับ
โอ้ เข้าใจแล้วค่ะ แบบนี้ก็หมายความว่า คนที่ดูภายนอกผอมๆเนี่ยก็อาจจะมีไขมันอันตรายพวกนี้ซ่อนอยู่ข้างในได้เหมือนกัน ที่เขาเรียกกันว่าผอมซ่อนรูปหรือโทฟี่
ถูกต้องเลยครับ เพราะอย่างที่บอกไขมันในช่องท้อง ไขมันพอกตับเนี่ยปริมาณมันน้อยจนอาจจะมองไม่เห็นจากภายนอกเลยก็ได้ น้ำหนักตัวอาจจะปกติเป๊ะเลย แต่ระบบเผาผลาญข้างในกำลังมีปัญหาอยู่เงียบๆครับ
อืม
นี่ก็เลยเป็นเหตุผลหนึ่งนะครับว่าทำไมบางทีการวัดรอบเอวเนี่ยซึ่งมันพอจะสะท้อนไขมันในช่องท้องได้ดีกว่า อาจจะให้ข้อมูลเรื่องสุขภาพได้ดีกว่าการดูแค่น้ำหนักตัวหรือค่า BMI ในบางสถานการณ์ครับ
แล้วเรื่องการออกกำลังกายล่ะคะ ช่วยเรื่องพวกนี้ได้ไหม
การออกกำลังกายเนี่ยมีประโยชน์มากครับ โดยเฉพาะกับการช่วยเผาผลาญไขมันในช่องท้อง ซึ่งอย่างที่บอกว่ามันเป็นไขมันตัวร้ายที่ส่งผลเสียต่อระบบเผาผลาญโดยตรง ร่างกายมักจะดึงไขมันส่วนนี้มาใช้ก่อนเวลาเราออกกำลังด้วยนะครับ
ดีจังเลยค่ะ
แต่ว่าผลของมันเนี่ยมัน ต้องทำสม่ำเสมอนะครับ คือมันไม่ถาวร ถ้าเราหยุดออกกำลังกายไปไขมัน มันก็อาจจะกลับมาสะสมใหม่ได้ ประโยชน์หลักๆ ของมันเลยอาจจะไม่ใช่แค่การเบิร์นแคลอรี่จากอาหารมื้อใหญ่ ๆ ที่เราเพิ่งกินเข้าไปนะครับ แต่เป็นการไปช่วยลดไขมันอันตรายที่มันสะสมอยู่ข้างในตัวเรานี่แหละครับ
เข้าใจแล้วค่ะ ทีนี้มันมีประเด็นเรื่องความรับผิดชอบส่วนบุคคลกับความอ้วนด้วยนะคะ ข้อมูลชุดนี้เขามองเรื่องนี้ยังไงบ้างคะ
ครับข้อมูลชุดนี้จะเน้นย้ำเลยครับว่า ความอ้วนเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ซับซ้อนมากๆเลย คือปัจจัยทางชีวเคมี และก็สิ่งแวดล้อมรอบตัวเราเนี่ยมีบทบาทสำคัญมากจริง ๆ อย่างฮอร์โมนอินซูลินที่สูงขึ้น ไม่ว่าจะเกิดจากอาหารแปรรูปสูงๆ น้ำตาลเยอะๆ หรือแม้แต่ สารเคมีบางอย่างในสิ่งแวดล้อมที่เขาเรียกว่า obesogens หรือสารก่อโรคอ้วน
สารก่อโรคอ้วน หมายถึงสารเคมีที่ทำให้เราอ้วนได้เหรอคะ
ประมาณนั้นครับ คือสารเคมีที่อาจจะส่งผลรบกวนระบบฮอร์โมนทำให้น้ำหนักเพิ่ม หรือสะสมไขมันง่ายขึ้น ปัจจัยพวกนี้ทั้งหมดเนี่ย มันส่งผลต่อพฤติกรรมการกินของเรา แล้วก็ความรู้สึกเฉื่อยชาอยากอยู่นิ่ง ๆ ได้หมดเลยครับ เพราะฉะนั้นการจะมองว่าปัญหานี้มันเกิดจากแค่ความผิดพลาดส่วนบุคคล หรือว่าการขาดความยับยั้งชั่งใจอย่างเดียวเนี่ย มันอาจจะยังไม่ครอบคลุมทั้งหมดนะครับ การปรับปรุงที่ตัวสภาพแวดล้อมเอง เช่นอาจจะมีนโยบายช่วยลดปริมาณน้ำตาลที่เติมในอาหาร หรือทำให้เข้าถึงอาหารที่ดีต่อสุขภาพได้ง่ายขึ้น อาจจะเป็นส่วนสำคัญมากๆ ในการแก้ปัญหานี้ในภาพรวมของสังคมเลยครับ
ฟังดูแล้วเห็นภาพชัดขึ้นเยอะเลยค่ะว่าเรื่องนี้มันซับซ้อนกว่าแค่ตัวเลขบนตาชั่ง หรือว่ารูปร่างภายนอกจริง ๆ มันเกี่ยวกับว่าไขมันไปอยู่ที่ไหน แล้วก็การทำงานข้างในร่างกายที่มันลึกลงไปกว่านั้นอีก
ใช่ครับ สรุปก็คือสิ่งที่ข้อมูลชุดนี้พยายามจะชี้ให้เราเห็นหรือให้ความสำคัญเนี่ยอาจจะไม่ใช่ไขมันใต้ผิวหนังที่เราจับต้องได้หรือกังวลกันบ่อยๆนะครับ แต่คือไอ้เจ้าไขมันในช่องท้องกับไขมันพอกตับที่มองไม่เห็นนี่แหละครับ ที่เราควรจะโฟกัสมากกว่า ซึ่งปัจจัยกระตุ้นหลักๆ ก็มาจากความเครียด การกินน้ำตาล แล้วก็แอลกอฮอล์อย่างที่ว่าไป การพยายามจัดการปัจจัยพวกนี้เลย อาจจะเป็นหัวใจสำคัญของสุขภาพที่ดี มากกว่าการไปกังวลเรื่องน้ำหนัก หรือไขมันใต้ผิวหนังอย่างเดียวก็ได้ครับ
ค่ะ เพราะฉะนั้นคำถามที่น่าสนใจมากๆ แล้วก็อยากจะฝากให้ไปลองคิดกันต่อก็คือ ในเมื่อสภาพแวดล้อมรอบตัวเราทั้งอาหารที่เราหาซื้อกินได้ ความเครียดในชีวิตประจำวัน หรือแม้แต่สารเคมีต่างๆ ที่เราอาจจะเจอโดยไม่รู้ตัวเนี่ย มันส่งผลกระทบต่อชีวเคมีในร่างกายเราได้ลึกซึ้งขนาดนี้ การที่เราพยายามจะเปลี่ยนแปลงแค่ที่ตัวเราคนเดียว มันจะเป็นคำตอบสุดท้ายได้จริง ๆ หรือเปล่า หรือว่าจริง ๆ แล้วมันถึงเวลาที่เราต้องหันมามองถึงการเปลี่ยนแปลงในระดับโครงสร้างของสังคมและสิ่งแวดล้อมที่เราอาศัยอยู่ควบคู่กันไปด้วยอย่างจริงจังค่ะ